การนี้ได้ผลประโยชน์อะไรจากการทำสิ่งนี้ฮะ
ก็ คงไม่มีใครทำฟรี ผมพูดแค่นั้นพอ
ผลตอบแทนเป็นอะไรฮะ
มันมีหลายอย่าง
เช่น
เดี๋ยวให้ผมพูดเลยเดี๋ยวก็ฟ้องเราได้นะครับ
นี่ไม่กลัวฟ้องเหรอพี่
อ่าคงไม่กลัวฟ้องแต่ว่าถ้าเราไปเอ่ยชัดเจนเดี๋ยวก็ฟ้องผมได้พี่
เอ่ยชื่อมาขนาดนี้
ผมบอกตรงว่าทุกคนจะได้เห็นวันที่เก้าผมเชิญสื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนมาได้เลยนะครับถ้าเราจะเปิดไฟล์วิดีโอให้เห็นทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าการ มีพยานเท็จนะครับแล้วก็ผมฝากไว้เลยได้ว่า มีพันตำรวจเอกเนี่ยนะครับ ให้การรับสารภาพแล้ว นะครับ ว่าการที่บอกว่านั่งปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย ไม่เป็นความจริง นะ การจำลองต่างๆไม่ว่าจำลองกับหมู จำลองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเกิดจากใบพัดเรือนะครับ นอกจากนี้ยังมีการขโมยศพ นะครับของน้องแตงโมออกมาทำอะไรบางอย่างนะผมพูดให้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เรามีหลักฐานยืนยันเป็นไฟล์วิดีโอ นะครับของตำรวจเองนี่แหละให้เรามา
พี่ช่วยยกตัวอย่างนะอย่างผู้บัญชาการภาคหนึ่งในกระบวนการที่ว่านี้ท่านทำอะไรบ้างฮะ
คือท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ย ในส่วนตัวผมนะ ท่านอาจจะไม่รู้ก็ได้ ท่านอาจจะถูกหลอกแต่เนื่องจากว่าท่านเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนสืบสวนชุดนี้ท่านก็ต้องแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นท่านจะบอกว่าท่านไม่รู้ ท่านต้องตรวจสอบก่อนนะก่อนที่จะมาแถลงข่าว ดังนั้นท่านที่ผมกล่าวโทษท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นท่านเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะต้องบอกก่อน
หมายความว่าท่านอาจถูกทีมงานต้มอีกทีหนึ่งเหรอครับ
ใช่และตำรวจก็ถูกหมอต้มอีกที นะ
แสดงว่าต้นเรื่องมาจากหมอเหรอครับ
แล้วเรื่องมาจากหมอ
พี่จริงๆแล้วใครเป็นกุนซือในการที่จะจัดฉากเรื่องนี้ฮะ
ก็พลตำรวจตรีต่อเต่า
พลตำรวจตรีต่อเต่าที่พี่เอ่ยตอนต้นถูกไหมฮะ
อ่าผมยังไม่ยืนยันชื่อนะเอาว่าเป็นพลตำรวจตรีต่อเต่าแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟ้องผมได้
อ๋อ
เลี่ยงนิดนึง
เขาได้รับการติดต่อจากใครฮะ
ก็มีคนเดียวที่ที่ตอนนี้ออกมาดีด้านะ ก็คุณก็เห็นอยู่แล้วล่ะตามสื่อมวลชน อย่างการให้การเรื่องของ นะน้องแตงโมจับขาอะไรเงี้ย นะครับมันก็ไม่มี ดี เอ็น เอ นะ ในในสำนวนการสอบสวน